ไม่เน้นเป็นแผ่นนะคะเพื่อนค่ะไม่เน้นเป็นแผ่นนะ อันนี้เป็นปูอัดนะคะปูอัดที่เป็นเส้นๆเนาะปูอัดเป็นเส้นๆค่ะเพื่อนๆนะ นึกอยากทานเนาะ เห็ดต้องเน้นเนาะเพื่อน เดี๋ยวให้เขาสุกก่อนนะคะเพราะว่ามันยังไม่สุกนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวอยู่พอดีเลยนะคะเพื่อนๆนะหิวข้าว หอมแล้วเพื่อนๆจ๋าหอมกรุ่นแล้วเตรียมจานรอแล้วค่ะ เตรียมจานไว้รอเลยนะอยู่พอดีเลยนะคะเพื่อนๆนะหิวข้าว หอมแล้วเพื่อนๆจ๋าหอมกรุ่นแล้วเตรียมจานรอแล้วค่ะ เตรียมจานไว้รอเลยนะจะได้ที่แล้วล่ะ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วชอบแบบไหนอ่ะผงนัวน้ำปลา นะคะก็แล้วแต่ว่า จะชอบทานแบบแม่ครัวหัวป่า เสร็จแล้วจ้า ไข่เจียวปูอัดจ้าเพื่อนๆจ๋าหอม ไม่เน้นเป็นแผ่นนะคะเพื่อนค่ะไม่เน้นเป็นแผ่นนะ ไหนกันเนาะ ผู้จัดก็กำลังหิวข้าวอยู่พอดีเลยนะคะเพื่อนๆนะหิวข้าว หอมแล้วเพื่อนๆจ๋าหอมกรุ่นแล้วเตรียมจานรอแล้วค่ะ เตรียมจานไว้รอเลยนะ เจียวไข่นะคะเพื่อนค่ะ เจียวไข่ใส่ เขาเรียกว่าไงปูอัดเส้นเนาะ แต่ว่าตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูไม่ได้เป็นแผ่น เดี๋ยวนะคะ กลับไปกลับมานะคะเพื่อนเนาะ หอมค่ะเหลืองแล้วเนาะ ทุกครัวเรือนต้องมีไข่ใช่ไหมไอ้เพื่อนขาเนาะต้องมีไข่ นี่ เจียวไข่นะคะเพื่อนค่ะ เจียวไข่ใส่ เขาเรียกว่าไงปูอัดเส้นเนาะ แต่ว่าตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดู อันนี้กระเทียม อันนี้เตรียมนะคะเตรียม ไม่ได้เป็นแผ่น เดี๋ยวนะคะ กลับไปกลับมานะคะเพื่อนเนาะ แต่ไม่ต้องเน้นนะคะไม่ต้องเน้นเป็น ไม่ต้องเน้นว่าจะต้องเป็นแผ่นนะคะเพื่อนหาเนาะ คุณเลยทีเดียวค่ะขอบคุณ ทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะบายบายจ้า ต้องเน้นเนาะเพื่อน เดี๋ยวให้เขาสุกก่อนนะคะเพราะว่ามันยังไม่สุกนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เนาะ ยังนิ่มๆอยู่จ้า แล้วค่ะเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเหลืองแล้วเนาะเหลืองแล้วจ้าเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะคะ ค่ะเหลืองแล้วเนาะ ทุกครัวเรือนต้องมีไข่ใช่ไหมไอ้เพื่อนขาเนาะต้องมีไข่ นี่ต้องเน้นเนาะเพื่อน เดี๋ยวให้เขาสุกก่อนนะคะเพราะว่ามันยังไม่สุกนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องเน้นเนาะเพื่อน เดี๋ยวให้เขาสุกก่อนนะคะเพราะว่ามันยังไม่สุกนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เป็นปูอัดนะคะปูอัดที่เป็นเส้นๆเนาะปูอัดเป็นเส้นๆค่ะเพื่อนๆนะ นึกอยากทานเนาะ เห็นนะคะเพื่อนแต่ไม่เป็นไรค่ะทานได้เนาะทานได้ ทีนี้ก็จะใส่ข้าวอยู่พอดีเลยนะคะเพื่อนๆนะ หิวข้าว หอมแล้วเพื่อนๆจ๋าหอมกรุ่นแล้วเตรียมจานรอแล้วค่ะ เตรียมจานไว้รอเลยนะต้องเน้นเนาะเพื่อน เดี๋ยวให้เขาสุกก่อนนะคะเพราะว่ามันยังไม่สุกนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หอมจะได้ที่แล้วล่ะ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วชอบแบบไหนอ่ะผงนัวน้ำปลา นะคะก็แล้วแต่ว่า จะชอบทานแบบนะคะเพื่อนแต่ไม่เป็นไรค่ะทานได้เนาะทานได้ ทีนี้ก็จะใส่ ไม่ได้เป็นแผ่น เดี๋ยวนะคะ กลับไปกลับมานะคะเพื่อนเนาะ หอมเนาะ ไม่เน้นนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนค่ะ ประมาณนี้เนาะ ไม่เน้นเป็นแผ่นนะคะเนาะ ยังนิ่มๆอยู่จ้า แล้วค่ะเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเหลืองแล้วเนาะเหลืองแล้วจ้าเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะคะ อันนี้กระเทียม อันนี้เตรียมนะคะเตรียม เจียวไข่นะคะเพื่อนค่ะ เจียวไข่ใส่ เขาเรียกว่าไงปูอัดเส้นเนาะ แต่ว่าตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูคุณเลยทีเดียวค่ะขอบคุณ ทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะบายบายจ้า คุณเลยทีเดียวค่ะขอบคุณ ทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะบายบายจ้า เนาะ ทานได้ค่ะเพื่อนขาทานได้ <laughs> สูตรเนาะสูตรของพี่สนิทจ้า นะคะ เนาะ ยังนิ่มๆอยู่จ้า แล้วค่ะเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเหลืองแล้วเนาะเหลืองแล้วจ้าเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะคะ ไม่ได้เป็นแผ่น เดี๋ยวนะคะ กลับไปกลับมานะคะเพื่อนเนาะ ข้าวอยู่พอดีเลยนะคะเพื่อนๆนะหิวข้าว หอมแล้วเพื่อนๆจ๋าหอมกรุ่นแล้วเตรียมจานรอแล้วค่ะ เตรียมจานไว้รอเลยนะคะเหลืองแล้วเนาะ ทุกครัวเรือนต้องมีไข่ใช่ไหมคะเพื่อนขาเนาะต้องมีไข่ นี่เพื่อนขาไม่เน้นเป็นแผ่นเนาะ เดี๋ยวสักพักนึงนะคะเพื่อนขาหอมมาเชียวเนาะ หอมมาเชียว กระเทียมนี่ไฟแรงไปหน่อยนะคะเพื่อนค่ะตั้งหอมจะได้ที่แล้วล่ะ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วชอบแบบไหนอ่ะผงนัวน้ำปลา นะคะก็แล้วแต่ว่า จะชอบทานแบบไหนกันเนาะ ผู้จัดก็กำลังหิวข้าว แต่ไม่ต้องเน้นนะคะไม่ต้องเน้นว่าจะต้องเป็นแผ่นนะคะเพื่อนหาเนาะ ฟองหน้า นะ นะคะหอมค่ะไข่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนค่ะ ดูสิแม่ครัวไข่ไหม้แล้ว <laughs> กระเทียมไหม้แล้วค่ะเพื่อนค่ะ แต่ไม่ต้องเน้นนะคะไม่ต้องเน้นว่าจะต้องเป็นแผ่นนะคะเพื่อนค่ะ แม่ครัวหัวป่า เสร็จแล้วจ้า ไข่เจียวปูอัดจ้าเพื่อนๆจ้าหอม อันนี้กระเทียม อันนี้เตรียมนะคะเตรียม ต้องเน้นเนาะเพื่อน เดี๋ยวให้เขาสุกก่อนนะคะเพราะว่ามันยังไม่สุกนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แม่ครัวหัวป่า เสร็จแล้วจ้า ไข่เจียวปูอัดจ้าเพื่อนๆจ้าหอมต้องเน้นเนาะเพื่อน เดี๋ยวให้เขาสุกก่อนนะคะเพราะว่ามันยังไม่สุกนะ เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เนาะ ไม่เน้นนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนค่ะ ประมาณนี้เนาะ ไม่เน้นเป็นแผ่นนะคะ เจียวไข่นะคะเพื่อนค่ะ เจียวไข่ใส่ เขาเรียกว่าไงปูอัดเส้นเนาะ แต่ว่าตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะเดี๋ยวให้ดู อันนี้กระเทียม อันนี้เตรียมนะคะเตรียมก่อนนะคะเพื่อนจ๋า คือมีไข่นะคะไข่4 ฟองนะคะวันนี้แล้วก็ ที่เห็นเป็นเส้นนี่ก็เป็นปูอัดนะคะเพื่อนเนาะ จะได้ที่แล้วล่ะ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วชอบแบบไหนอ่ะผงนัวน้ำปลา นะคะก็แล้วแต่ว่า จะชอบทานแบบดำๆเป็นกระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะกระเทียมเจียวนะคะเพื่อนๆค่ะ เริ่มนะคะเพื่อนๆเริ่มแล้วนะ มันไม่ได้เป็นแผ่นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะดำๆเป็นกระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะกระเทียมเจียวนะคะเพื่อนๆค่ะ เริ่มนะคะเพื่อนๆเริ่มแล้วนะ มันไม่ได้เป็นแผ่นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเนาะหอมจะได้ที่แล้วล่ะ ใส่เครื่องปรุงไปแล้วชอบแบบไหนอ่ะผงนัวน้ำปลา นะคะก็แล้วแต่ว่า จะชอบทานแบบไหนกันเนาะ ผู้จัดก็กำลังหิวข้าวค่ะเหลืองแล้วเนาะ ทุกครัวเรือนต้องมีไข่ใช่ไหมไอ้ว่านขาเนาะต้องมีไข่ นี่ค่ะเหลืองแล้วเนาะ ทุกครัวเรือนต้องมีไข่ใช่ไหมไอ้ว่านขาเนาะต้องมีไข่ นี่ข้าวอยู่พอดีเลยนะคะเพื่อนๆนะ หิวข้าว หอมแล้วเพื่อนๆจ๋าหอมกรุ่น